สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคูณเมทริกซ์กันนะครับ เริ่มด้วยเมทริกซ์ C ห้า สอง ลบเก้าครับ ลบสิบสาม สี่จุดห้า สาม สิบหกจุดห้า ลบสิบเอ็ด เจ็ดจุดห้า ต่อไปเป็นเมทริกซ์ X นะครับ แปด ลบหนึ่งจุดห้า สิบสาม เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว จากนั้นเราจะมาใช้สูตรเพื่อหาผลลัพธ์นะครับ สูตรคือ M M U M M U L T เมื่อเราลากทั้งสองเสร็จเราก็กดถูกนะครับ เราจะได้ค่าออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือคำตอบของ ซี เอ็กซ์ ที่ได้ครับ จะได้ลบแปดสิบ ลบเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า และ สองร้อยสี่สิบหก ครับ